ฝ้ายรุ่นนี้เลยคุณลูกค้าคะเหมือนกันแบบนี้เลยแล้วมีริบบิ้นนะคะเหมือนที่นุ่มติดอยู่ตอนนี้นะคะคุณลูกค้าขาแถมให้ฟรีหนึ่งเซตด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยหรือว่าคุณลูกค้าสนใจนะคะซื้อเป็นของขวัญของฝากปีใหม่ซื้อเป็นของขวัญของฝากให้กับลูกค้านะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าเป็นร้านค้าเนาะอยากซื้อนะคะอยากมอบนะคะให้ของขวัญของฝากกับลูกค้าคนพิเศษของเราคุณลูกค้าขาราคาผืนละหนึ่งร้อยบาทราคาผืนละหนึ่งร้อยบาทค่ะแต่วันนี้คุณลูกค้านะคะสั่งซื้อสามสิบผืนขึ้นไปทางร้านนะคะจะพิมพ์ข้อความตรงนี้ให้ฟรีนะคะคุณลูกค้าอยากพิมพ์ข้อความนะคะขอบคุณลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยคุณลูกค้าก็ใส่ได้เลยนะงานของขวัญปีใหม่นะคะ Merry Christmas and Happy New Year ปีนี้คุณลูกค้าขาของขวัญของฝากสั่งซื้อสามสิบชิ้นสามสิบผืนขึ้นไปราคาลดพิเศษเหลือเพียงแค่ผืนละเก้าสิบบาทเท่านั้นสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถแจ้งข้อความตรงนี้เข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านของเราจัดพิมพ์ให้ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะเนี่ยค่ะนุ่มก็จะแพ็คนะคะใส่ถุงแก้วแบบนี้ค่ะเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตนะคะแพ็คให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมเบื้องต้นก่อนเนาะว่าแพ็คออกมาแล้วเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะคุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจโทรเข้ามาได้เลยค่ะพี่ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะเบอร์โทรเบอร์นี้เหรอคะเบอร์โทรเบอร์นี้สามารถนำไป add ไลน์ค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ add ไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะเลือกชมเลือกช็อปงานผ้าไทยสวยๆนะคะของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าตัดเสื้อผ้าตัดผ้าถุงผ้าตัดกระโปรงหรือว่าอยากได้เป็นผ้าตัดชุดนะคะอยากได้เฉดสีไหนได้โจทย์ได้ตรีมไหนมาแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะรูปแบบของงานแพ็คผ้าขาวม้าเราก็จะแพ็คนะคะใส่ที่คาดแบบนี้เรียบร้อยแพ็คใส่ถุงแก้วอีกหนึ่งชั้นด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะจะนำไปใช้งานในรูปแบบไหนนะคะของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะเลือกชมเลือกช็อปนะคะงานผ้าไทยสวยๆแล้ววันนี้นะคะนุ่มก็ยังได้จัดเตรียมนะกำลังจัดเตรียมเป็นเซตของฝากเลยนะ จัดเตรียมเป็นเซตของฝากให้กับคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้ามาช็อปที่หน้าร้านหรือว่าสั่งซื้อสินค้าผ่านทางช่องทางออนไลน์ที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจัดส่งสินค้าทุกวันนะคะใช้บริการนะคะของ Flash Express ค่ะคุณลูกค้าจ๋าใช้บริการขนส่งของ Flash Express เนาะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยเซตหนึ่งนะคะถ้าถ้าเป็นรูปแบบนี้มีริบบิ้นด้วยเหรอปกติอ่ะอันนี้ราคาเต็มหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะแต่ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อสามสิบเซตอ่าสามสิบเซตขึ้นไปนะคะข้อความตรงนี้ต้องจัดทำให้ฟรีแล้วรูปแบบเซตแบบนี้เลยหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดคุณลูกค้าคะเรามาดูมาชมนะคะผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องผืนนี้ที่นุ่มถืออยู่สีดำค่ะสีดำสนิทเลยที่นุ่มตัดเป็นคอจีนนะคะที่นุ่มตัดเป็นคอจีนและเป็นแขนสั้นนะคะเป็นทรงนั้นเลยเป็นตัวนั้นเลยค่ะเป็นผ้ารุ่นเดียวกันค่ะเป็นผ้ารุ่นเดียวกันเลยค่ะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องค่ะพี่เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องค่ะ